นะ สำหรับทำกันเบียร์วุ้นนะครับ ง่ายๆ แบบง่ายๆสำหรับไปเที่ยว ภูเขาหรือทะเลต่างๆ วิธีง่ายก็คือเอาเบียร์มาเรียงไว้แล้วก็เอาน้ำแข็งใส่นะครับ น้ำแข็งใส่ พอเสร็จปุ๊บก็ใส่เกลือ นะ ใส่เกลือโรย พอเสร็จปุ๊บเอาเกลือโรยนะครับโรยรอบๆรอบให้ทั่ว ครับแค่นี้ครับ คืออยู่ที่บนเขาหรือต่างๆก็ก็ได้กินเบียร์วุ้นนะฮะได้ทานเบียร์วุ้นแล้วก็โยกครับโยก โยกโยก มาเรามาดูกันทีนี้ เรามาดูเบียร์วุ้นกันมา ครับเห็นไหมฮะที่เป็นเบียร์วุ้นแล้วครับ เนี่ยครับ เนี่ยง่ายๆง่ายๆนะครับเพียงไม่ถึงห้านาทีก็ได้กินเบียร์ทานเบียร์วุ้นกันแล้ว ครับง่ายๆนะ ครับเดี๋ยวลองชิมทานเบียร์วุ้นกัน
ครับ
ด้านนี้
เน็ตเอ้ย
ลองดูทานเบียร์วุ้น อ่า โอ้โห ได้เบียร์วุ้นสดๆจึ๊บ อ่ะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
อ่า